กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับ ท่านี้ท่าเดียวครับโดนโทษครึ่งปีปรับอีก สามแสน บาทครับ Issa Alekasir ครับหัวหอกชาวอิหร่านของเปอร์เซโปลิสถูกสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี นะครับลงดาบด้วยการลงโทษแบนถึงหกเดือนหลังทำท่าทางเหยียดเชื้อชาติคู่แข่งในศึก afc champions league รอบก่อนรองชนะเลิศครับเมื่อวันที่สามสิบกันยายนหกสามที่ผ่านมา โดยกองหน้าวัยสามสิบปีครับที่ซัดไปสี่ประตูจากสามนัดในศึก acl รอบแบ่งกลุ่มนะครับโซนตะวันตกที่ประเทศกาตาร์ โดนลงโทษจากการที่เจ้าตัวทำตาตีครับใส่กล้องทีวีหลังยิงประตูใส่ปักตากอของอุซเบกิสถานครับในรอบก่อนรองซึ่งเปอร์เซโปลิสครับเอาชนะไปสองประตูต่อศูนย์ทะลุเข้าไปเจอกับอันนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบียครับในรอบตัดเชือกอย่างไรก็ดีครับคณะกรรมการวินัยของ เอ เอฟ ซี ได้สั่งลงดาบอิซซ่า อเลคาซีจากการกระทำที่ไม่เหมาะสมห้ามทำกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวกับฟุตบอลเป็นเวลาหกเดือนครับโดยมีผลทันทีไม่เพียงแต่โทษแบนยาวนะครับอิซซ่า อเลคาซียังถูกปรับเงินอีก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับและยังชวดลงเล่นให้กับเปอร์เซโปลิสในนัดชิงชนะเลิศรายการ afc champions league สองพันยี่สิบ หลังทีมคว้าแชมป์โซนตะวันตกครับซึ่งเกมรอบรองชนะเลิศเปอร์เซโปลิสครับเอาชนะจุดโทษอันนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบียไปหกประตูต่อสี่โดยเสมอในเวลาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสำหรับอิซซ่า อเลคาซีครับปัจจุบันอายุสามสิบปีเพิ่งย้ายมาร่วมทัพเปอร์เซโปลิสยอดทีมยักษ์ใหญ่ของอิหร่านฤดูกาลนี้ครับโดยก่อนหน้านี้ครับแข้งรายนี้โลดแล่นกับซานาดอาบดานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับจะเป็นกำลังใจกับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับท่านสามารถกด subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ